เดี๋ยวท่านจะขึ้นมาพูดคุยพบปะกับพี่น้องบนรถเครื่องเสียงนี้นะคะ
ภายใต้การนำของท่านนายกอนุทินชาญวีรกูลนะครับ ก็ได้มอบหมายให้ท่านรองนายกนะครับ ท่านโสภณ ชารัมและก็ท่านโฆษกรัฐบาลนะครับ ท่านสิริพงศ์ขอเสียงปรบมือดังหน่อยครับพี่น้องครับ วันนี้นะครับเราจะยื่นหนังสือกับท่านจากตัวแทนนะครับ และหลังจากนี้ ที่ยืนยันแน่นอนแล้วถามกระทรวงรัฐมนตรีที่จะมานั่งเข้าห้องพี่น้องปรบมือหน่อยนะครับ รัฐมนตรีประจำสำนักนายกก็มานะครับ ท่านพระดอนปริศนานันทกุลนะครับ ก็มานะครับ เปิดให้เรื่องของการโฉนดชุมชนนะครับ และก็กระทรวงคมนาคมก็มีตัวแทนชัดเจนนะครับ กระทรวงพม.ก็มาครับ รัฐมนตรีบริการนะครับรัฐมนตรีช่วยกระทรวงคมนาคมนะครับขอเสียงปรบมือนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวพี่น้องตัวแทนที่จะมอบหนังสือให้กับท่านรองนายกโสภณ ธารามนะครับ และท่านธิติพงศ์นะครับ ผ่านถึงนายกรัฐมนตรี จะแก้ปัญหาพี่น้องอยู่4 ปีใช่ไม่ใช่4 เดือนไม่พอต้องอยู่4 ปีไปเลยนะถ้าแก้ปัญหากับพี่น้องประชาชนใช่ไม่ใช่
ผมเป็นตัวแทนรัฐบาลและเป็นตัวแทนของพระท่านนายกอนุทินชาญวีรกูล 4 เดือนเราจะทำได้ขนาดไหนนโยบายของรัฐบาลชุดนี้ปัญหาของประชาชนเป็นปัญหาธงที่เราจะแก้ไขร่วมกันให้ได้ ถ้ากฎหมายใดที่ขัดต่อระเบียบ ที่ระเบียบไม่เอื้อต่อการดูแลพี่น้องประชาชนเราแก้ได้ทันที เราจะเสนอกฎหมายที่จะแก้ไขปัญหาประชาชนทันทีถ้าสิ่งใดไม่ขัดต่อระเบียบ ไม่มีกฎหมายห้ามไม่มีระเบียบห้ามไม่มีพระราชบัญญัติห้ามทำทันทีครับทำทันทีครับ ทำทันทีรัฐบาลชุดนี้โดยการนำของพระท่านนายกอนุทินชาญวีรกูลความเดือดร้อนของประชาชนคือความเดือดร้อนของรัฐบาลชุดนี้พี่น้องลำบากเรารู้ผมก็เป็นลูกชาวนาเหมือนกับพวกท่านทั้งหลายเราจะร่วมกันแก้ไขกับคณะกรรมการที่อยู่ข้างบนนี้ สิ่งใดที่ไม่ขัดต่อระเบียบกฎหมาย รัฐบาลชุดนี้ทำเต็มที่ทำทันทีทำโดยเร็วครับเพื่อพี่น้องประชาชนครับขอบพระคุณครับ
ทำทันทีทำให้ได้แล้วท่านก็อยู่4 ปีไปเลยครับพี่น้องในอนาคต เชิญรับหนังสือครับท่านครับ รับหนังสือนะครับ